ผลการรางวัลหน่วยฮานอยฮานอยปกติ งวดวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก ศูนย์แปด ศูนย์แปด รางวัลเลขสองตัวบน เลขที่ออก สองศูนย์ สองศูนย์ รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสองศูนย์ นี่ก็เป็นผลการรางวัลหน่วยฮานอยฮานอยปกติ งวดวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ซับสไครบ์ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ กับผลการรางวัลในฮานอย วี ไอ พี สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ กลับมาติดตามรับชมกันอีกครั้ง สรุปผลการรางวัลในฮานอยประจำวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ สำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ